สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอก Margaret หรือต้น Margaret นะคะ ต้นที่มัน พูดง่ายๆว่า ดอกมันหมดอายุแล้วค่ะ เราจะทำยังไง นะคะ จะทำการตัดนี่ค่ะ ตัดดอกที่หมดอายุเนี่ยแหละค่ะ ทิ้งแล้วก็เลี้ยงต้นมัน เพื่อให้มันดอกอีกนะคะ มันจะดอกอีก เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ดอกหมดเราก็จะตัดออก ก็เก็บไว้ได้ อันนี้เหมือนจะดูยังสวยอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยหมดอายุแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีสีขาว สีเหลืองก็มีค่ะ สีเหลืองนี่ยังสวยนะคะ เนี่ย ยังสวย อันนี้จะยังไม่ตัดนะคะ สีเหลืองนี่ ยังสวยงามอยู่ นี่ค่ะ จะตัดต้นนี้นะคะ ต้นเนี้ยคือไม่งามค่ะ ก็จะทำการตัด ตัดออกประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เพราะว่าเนี่ยดอกตุมๆเขายังมีอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง เนี่ย มันยังแตกมาอยู่ ตุมๆนี่ยังมีอยู่ ตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง ตัดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนิดนึงนะคะ ก็ตั้งไว้ เดี๋ยวมันก็จะออกดอกมาให้เราอีกค่ะ ตัดทิ้งนะคะ หมดอายุขัยแล้วこんにちは。そう、今日も風すごい。แกทักทุกวันค่ะ แกจะจูงหมาทุกวัน แกต้องมาทักทุกวัน เดินผ่านที่บ้านทุกวัน สีชมพูค่ะ เอาป้ายแปะไว้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้ปุ๋ยไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งใส่ไป นี่ค่ะ เก็บไว้ต่อ ก็มีอีกต้นนึงค่ะ สีขาวนี่นะคะ เนี่ย ที่มันไม่สวยเนี่ย ดอกตรงนี้เห็นไหมคะ มันไม่สวยเนี่ย ตัดทิ้งค่ะ ถ้าดอกไหนสวยก็ค่อยเก็บไว้นะคะ มันจะหมดอายุแล้ว นะ ดอกที่จะหมดอายุนะคะ ตัดทิ้ง ดูแลมันดี เดี๋ยวมันก็ออกดอกให้เราดีค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ไม่ต้องกลัวมันตายค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ นี่นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ สีนี้สวยมากค่ะ อันนี้ใส่กระถางเมื่อวันก่อนนะคะ ใส่ก่อนวันที่ฝนจะตกเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เปลี่ยนกระถาง จากกระถางเล็กๆ เอามาใส่กระถางใหญ่ไว้ สวยมากค่ะ ดอกก็สวยนี่ น่ารัก เห็นไหมคะ ชอบจังเลย Margaret ค่ะ ดอกก็สวย สีก็สวย ต้นยังเล็กอยู่นะคะ โอกาสที่จะโตมีอีกเยอะค่ะ สีเหลือง สีเหลือง เนี่ย ตัดทิ้งนะคะ ที่ไม่แข็งแรง ดอกที่ไม่แข็งแรงเนี่ย จะหมดอายุแล้วตัดทิ้งค่ะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็ทำไปวันหยุดหรือตอนเย็นๆ เนี่ยคลายเครียดได้นะคะ คลายเครียดได้ โมโหให้ลูกให้เต้า หรือโมโหให้ผัว งอนผัวก็มานั่งตัดได้ค่ะ อารมณ์เสียอะไรประมาณเนี้ย คลายเครียดได้ อยู่กับต้นไม้แก้เซ็งได้นะคะ เนี่ยคุยกับมันได้ไม่เป็นไร เนี่ยข้างในมันยังมีดอกตุมๆขึ้นเยอะนะคะ เนี่ย เยอะเลย ย้ายมาจากหน้าบ้านค่ะ มันแน่นกัน แน่นเกิน ก็เลยย้ายมานี่ เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาไว้ต่อได้ เนี่ยค่ะ มันดอกไปเรื่อยๆค่ะ อยู่นานค่ะ ดอกอยู่นาน สีเหลืองสวยนะคะ สีเหลืองที่บ้านมีเยอะมากเลย เนี่ย ลงดินก็ต้นใหญ่ๆก็2ต้นเข้าไปละ อยู่ในกระถางนี่ก็ ตอนนี้น่าจะเป็น5ต้นแล้วมั้งคะ สีเหลืองเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ แต่ความหมายมันก็ดีนะคะ ดอก Margaret ค่ะ ช่วงนี้สวยงามจริงๆ เมื่อกี้ก็ตัดแต่งกิ่งต้นที่ไม่สวยไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสีเหลืองอีกต้นหนึ่งค่ะ กำลังงดงาม สวยจริงๆค่ะ สีเหลือง สวยงาม นี่ก็สีชมพูนะคะ เปลี่ยนเหมือนแบบว่าเปลี่ยนสีได้เลยอ่ะ นี่ค่ะ ชมพูขาวชมพูเข้ม ต้นนี้ก็สวยนะคะ ต้นนี้ก็สวย กระถางไม่ใหญ่มากมาย กระถางเบอร์8 ต้นนี้ลงดินก็อู้ฟู่มากเลยค่ะ ต้นใหญ่โตเลย เนี่ยกำลังจะดอกนะคะ ส่วนอีกต้นก็สีเหลือง สีขาวค่ะ สีขาวแกมเหลือง ต้นใหญ่จริงๆค่ะ ตรงนี้อีก นี่ สีนี้ก็สวยค่ะ สวยงามจริงๆ ดอก Margaret นะคะ Margaret ค่ะ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สวยงามกำลังบาน อันนี้ลงดินนะคะ อันนี้ลงดิน ก็อีกต้นหนึ่ง Margaret เหมือนกัน ยังไม่บานนะคะ ดอกก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สีชมพู ดอกสวยมากชอบ นะคะ เนี่ย ปลูก2ต้นคู่กันเลย ก็มาฝั่งนี้ ไฮเนเยียนก็กำลังติดดอกนะคะ เนี่ย ติดดอกไฮเนเยียน นี่ก็ Margaret นะคะ ดอกไม่เหมือนกันนะคะ กำลัง ติดดอกเยอะแยะ ต้นนี้ก็ Margaret ค่ะ สีขาวนะคะ ขาวแบบเหมือนเบญจมาศเลยนะคะ เนี่ย สีขาวพุ่มใหญ่เลย ซื้อมาพร้อมกันหมดเลย สีขาว เนี่ยค่ะ เป็นดอกเล็กๆมาแล้ว ต้นนี้กับชมพูเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ Margaret ค่ะ ตรงนี้มีอยู่3ต้น นะคะ โซนนี้มี3ต้นใหญ่แล้ว ตรงนั้นก็2รวมกันเป็น5แล้วนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ <laughs> ยังเล็กอยู่ยังใส่กระถางเล็กไว้ เดี๋ยวถ้าใหญ่มาหน่อยจะเปลี่ยนกระถางให้ค่ะ นี่ เหมือนกัน สีเหลือง สีเหลือง ดอกไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็มี2ต้นนะคะ อ้าว ดอกที่ไม่แข็งแรงเดี๋ยวต้องตัดค่ะ ตัดดอกนี้ทิ้ง นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน มีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เมื่อกี้ยกกุหลาบไปทิ้งต้นหนึ่ง ที่ว่างๆเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ มันตายเลย ถอนออกไปแล้ว ไปแล้วค่ะ กุหลาบหินค่ะ กุหลาบหินกำลังดอก